แล้วมันรถมันจะเป๋เราจะ control ไม่ได้ทีนี้มันก็จะล้มมันก็จะย้อนแย้งไป ออกตัวหนักแล้วล้มพอล้มปุ๊บขาไม่ถึง ไม่เอาแล้วกูไม่กูไม่ปั่นแล้วกูกลัว <laughs> มันปั่นยากจังเลยทีนี้สวัสดีครับใครที่ปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์สามลูกกลิ้งปั่นแล้วล้มปั่นไม่ได้สักทีนะครับดูคลิปนี้จบจะปั่นเป็นทุกคนนะครับเทคนิคมีแค่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งคือปรับเบาะให้เตี้ยสองปรับเกียร์ให้เบาให้มันปั่นง่ายๆนะครับปรับเบาะให้เตี้ยสุดเลย ปรับเกียร์ให้เบาสุดเลย เฟืองหลังใหญ่จานหน้าเล็กนะครับเหมือนเราปั่นขึ้นเขาทำไมต้องทำสองข้อนี้นะครับข้อที่หนึ่งปรับเบาะให้เตี้ยถ้าเราปรับเบาะสูงปกติเวลาเราปั่นเนี่ย แล้วมันจะล้มพอล้มปุ๊บขามันจะไม่ถึงมันจะล้มซ้ายล้มขวาเนี่ยเราจะเกิดความกลัวนะครับแต่ถ้าเราปรับเบาะให้เตี้ยปุ๊บมันจะล้มยังไงก็ได้ขาเราถึงพื้นนึกออกไหมครับแล้วเราจะไม่กลัวที่เราปั่นไม่ได้เพราะว่าเรากลัวนะครับเฮ้ยปั่นไปแล้วมันจะล้มข้อที่หนึ่งจบแล้วนะครับสำหรับการปรับเบาะให้เตี้ยเพื่อเวลาเราล้มแล้วเราจะมั่นใจข้อที่สองปรับเกียร์ให้เบาถ้าเราใช้เกียร์หนักๆตอนออกตัวเนี่ย ตอนปั่นออกตัวเนี่ย มันจะออกตัวยากแล้วแล้วมันรถมันจะเป๋เราจะ control ไม่ได้ทีนี้มันก็จะล้มมันก็จะย้อนแย้งไป ออกตัวหนักแล้วล้มพอล้มปุ๊บขาไม่ถึง ไม่เอาแล้วกูไม่กูไม่ปั่นแล้วกูกลัว <laughs> มันปั่นยากจังเลยทีนี้ผมแก้ไขให้แล้วออกตัวได้ง่ายล้มแล้วไม่กลัวแล้วล้มแล้วเราขาถึงนะครับมาสองข้อนี้นะครับ ทำตามแล้วจะปั่นได้ทุกคนนะครับปรับเบาะให้เตี้ยปรับเกียร์ให้เบา ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะ เอาล้อหลังให้อยู่ตรงร่องคู่นะครับแล้วเรากำเบรก ดันพักเท้าไอ้ดัน บันไดนะครับขึ้นมาให้พร้อมถีบไปข้างหน้านะครับกำเบรกไว้สองข้างสามสองหนึ่งปล่อยเบรกแล้วปั่นไปเลยนะครับ เห็นป่ะง่ายป่ะ ทีนี้พอเราคล่องแล้วพอเราคล่องแล้วเราก็จะปรับเกียร์ให้หนักแค่ไหนก็ได้ อันนี้คือการ ออกสตาร์ทให้ได้แล้วรถไม่ส่ายพอถ้าเกิดรถส่ายปุ๊บเฮ้ยขากูถึงว่ะล้มทางไหนขากูก็ถึงว่ะ ถ้าเราปรับเบาะขึ้นสูงเทรนเนอร์ตัวนี้มันจะยกตัวเราขึ้นสูงอีกแล้วเบาะสูงไปด้วยพอล้มปุ๊บมันจะล้มกระเด็นออกไปเลยแล้วเราจะเราจะเกิดความกลัวเพราะฉะนั้นแล้วปรับเบาะให้เตี้ยปรับเกียร์ให้เบามันจะแก้ปัญหาทุกอย่างเลยนะครับออกตัวได้ง่ายล้มแล้วไม่กลัว เอาอีกทีครับกำเบรก ปุ๊บหมุนบันไดให้พร้อมปั่น เนี่ยมันจะพร้อมที่จะถีบพุ่งไปข้างหน้าประมาณนี้ ข้างที่เราถนัดนะครับกำเบรกสองข้าง สามสองหนึ่งปล่อยเบรกแล้วถีบลงสามสองหนึ่ง นิ่งๆ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรครั้งแรก เอาครั้งสองเอาใหม่สามสองหนึ่ง ถ้าล้มอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปอีกไม่เป็นไร ขากูถึงพื้นกูไม่กลัว <laughs> นึกออกไหมปรับเบาะให้เตี้ยนะครับอ้าวกำเบรกสามสองหนึ่งเอาใหม่ เฮ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มเริ่มหน้าเริ่มไม่ปัดแล้วเริ่มนิ่งแล้วนะครับเอาใหม่กำเบรกสามสองหนึ่งหาจังหวะ นะครับ ข้อดีของการปั่นบนเทรนเนอร์ลูกกลิ้งเนี่ย มันจะได้ balance เอวเอวหลังเราเนี่ย มันจะได้ balance ถ้าถ้าขึ้นจิกดุมเนี่ย มันจะได้แค่ขาได้แค่ท้องได้แค่ การปั่นกดลงไป แต่ถ้าเทรนเนอร์เนี่ยเราจะได้เพราะมันจะสะบัดตลอดเวลาเราต้อง balance นะครับ มันจะได้กล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมขึ้นมา คล้ายๆกับปั่นจริงนะครับ เนี่ยมันจะส่ายไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเราต้องเราต้อง balance ตัวนะครับเนี่ยพอเรา balance ปุ๊บมันจะนิ่งแล้ว นะครับ พอนิ่งปุ๊บ พอเราจับจังหวะได้เราเพิ่มเพิ่มเกียร์ปรับความสูงของเบาะนะครับ เพิ่มเกียร์ลองเพิ่มเกียร์ให้หนักขึ้น อ๋อ เดี๋ยวผมปรับให้เบากัน ปึ๊บ อ่ะทีนี้เราเล่นเกียร์จบแล้วปั่นได้คล่องแล้วเราก็มาปรับเบาะให้สูงนะครับ สูงเข้าตามไซส์เราปกติ ทีเนี้ย อันนี้ต้องโปรแล้วนะ เริ่มขึ้นก็คือ ปรับเกียร์ให้เบาแต่เบาะสูงแล้ว ทีนี้ห้ามล้มแล้วนะ <laughs> ถ้าล้มจะกระเด็นนะครับ อ่ะได้แล้วขาเราก็ยืดเต็มที่นะครับ เอา <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ อยากจะซื้อหรือซื้อมาแล้วแล้ว แล้วมันปั่นไม่ได้เก็บไว้ในห้องเก็บของอยู่ตั้งนานนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับมีแค่สองข้อ ปรับเบาะให้เตี้ย ปรับเกียร์ให้เบาปั่นให้คล่องนะครับพอปั่นคล่องแล้วปุ๊บเราก็ปรับเกียร์ตามที่เราต้องการปรับเบาะขึ้นมา ตามความสูงปกตินะครับ ความสูงของเบาะถ้าใครไม่รู้ว่าเราจะปรับเบาะประมาณไหนดี ตรงข้างๆเอวเนี่ย เราจะมีกระดูกชิ้นใหญ่ๆตรงนี้อยู่ ให้เบาะมันอยู่แถวๆกระดูกชิ้นนี้นะครับอยู่ใกล้เคียงกระดูกตรงนี้ จะต่ำหรือสูงขึ้นไปจากกระดูกตรงนี้นิดนึงนะครับขาเราจะ อยู่ในระยะยืดที่เหมาะสมพอดีจับดูนะครับจับดูตรงกระดูกตรงนี้เรามาทาบกระเบาะ ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงจะเห็นว่าเมื่อกี้ผมปั่นขาผมจะงอนิดนึงถ้าผมปรับขึ้นมาตรงกระดูกตรงนี้ขามันจะยาวขึ้นมาพอดีนะครับอันนี้คือเทคนิคการ fitting ผมไม่ได้เรียนนะอันนี้จากประสบการณ์นะครับ <laughs> ผมปั่นจักรยานมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถ้าใครเคยตามผม ในโซเชียลจะเห็นว่าแรกๆผมจะสอนซ่อมจักรยานก่อนนะครับ <laughs> สิ่งเป็นสิ่งที่ผมรัก <laughs> โอเคนะครับ มีเทคนิคอะไรก็แบ่งปันกันไป ใครที่ปั่นตัวนี้ได้ มันจะสนุกขึ้นนะครับสนุกกว่าปั่นปั่นแบบจิกดุมนะครับแบบจิกดุมก็ดีนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากขึ้นถึงขึ้นนั่งปุ๊บปั่นได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ ต้องมีสตินะ <laughs> จะมาเล่นมือถึงมือถืออะไรเนี่ยยากนะครับ ต้องมีสติว่าเราต้องต้อง balance ตัวด้วยนะครับเอายังไงใครที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วอยากซื้อแล้วกลัวนะครับไม่ต้องกลัว แรกๆผมก็หัวทิ่มหัวตำเหมือนกันนะครับพอรู้เทคนิคปุ๊บปั่นได้สบายๆนะครับหรือใครที่ซื้อมาไว้แล้วเก็บไปไว้ในห้องเก็บของ ลากลากมันออกมานะครับ แล้วลองทำตามที่ผมบอกนะครับสองข้อ ปรับเบาะให้เตี้ย ปรับเกียร์ให้เบา แล้วลองปั่นดูครับ เริ่มต้น ปรับเบาะให้เตี้ย ปรับเกียร์เบากำเบรกให้แน่นนะครับ นั่งเอาขาเหยียบตรงนี้ไว้ เหยียบข้างๆไว้นะครับ เขี่ยบันไดขึ้นมาให้พร้อมปั่นสามสองหนึ่งปั่นแล้วปล่อยเบรก แล้วค่อยๆค่อยๆควงขาไปครับ ค่อยๆควงขาแล้วค่อยๆ balance ตัว แล้วเราจะปั่นได้นะครับ ลองดูหน่อยว่าทำตามที่ผมบอก จบคลิปนี้ปุ๊บปั่นเป็นจริงไหมนะครับ ผมเชื่อเลยว่าดูสิบคนนะ สักเก้าคนสิบคนเนี่ยยังไงก็ต้องปั่นได้นะครับ <laughs> ไม่ยาก